ขอเกริ่นเท้าความนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เรามีโอกาสได้คุยในเรื่องของการยอมจำนนไปเมื่อนานมาแล้วนะครับเรารู้ว่าข้อพระคัมภีร์หลักของเราอยู่ในยากอบบทที่4นะครับข้อ6นะครับแล้วก็ข้อ7นะฮะ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ แต่พระองค์ก็ได้ทรงประทานพระคุณเพิ่มขึ้นอีกเหตุฉะนั้นพระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าทรงต่อสู้ผู้ที่หยิ่งจองหองแต่ทรงประทานพระคุณแก่คนที่ใจถ่อม ข้อ7นะฮะเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงน้อมใจ ยอมฟังพระเจ้าจงต่อสู้มารและมันจะหนีท่านไป นะครับ เราได้มีโอกาส เรียนนะครับในเรื่องของการยอมจำนนว่า พระคัมภีร์ทั้งเล่มเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะรู้ทั้งหมดแต่เราไม่สามารถที่จะยอมจำนนแล้วก็นำไปใช้ได้มันก็จะไม่สามารถที่จะเกิดประโยชน์กับชีวิตเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การยอมจำนนคือการที่เราเนี่ย เอาความคิด ของเรานะครับ เอาไปวางไว้ใต้นะครับพระเจ้านะครับแล้ว3สิ่งที่พระองค์จะทรง สิ่งที่เราจะต้องยอมจำนนนะครับก็คือมีอยู่3อย่างด้วยกัน1ก็คือพระวจนะของพระองค์ข้อ2ก็คือในเรื่องของในองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ3ก็คือผู้ที่พระองค์ทรง วางไว้เหนือเรานะครับ แล้วเราก็ได้มีการเรียนว่าคีย์หรือว่ากุญแจสำคัญในการที่เราจะยอมจำนนหรือว่านำพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยยอมฝืนนำไปทำนำไปปฏิบัติได้ นะครับก็คือความถ่อมใจนั่นเองเราจะต้องมีความถ่อมใจ ทีนี้วันนี้นะครับผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของทัศนคติ และการแสดงออกนะครับการยอมจำนนเกี่ยวข้องกับทัศนคติและการแสดงออกนะครับเหมือนที่ในพระคัมภีร์เขียนไว้นะครับว่าชีวิตเริ่มมาจากใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือใจของเราหรือทัศนคติของเรานั่นเอง และในพระคัมภีร์ก็กล่าวไว้อีกด้วยว่าให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงความคิดด้วยพระวจนะของพระเจ้าใช่ไหมครับและอุปนิสัยของเราถึงจะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ คำว่ายอมจำนนนะครับเป็นภาษาทหารนะครับหมายถึงการที่เราเนี่ย เอาตัวเองนะครับอยู่ใต้นะครับการจำนนต่อพระเจ้าคือการที่เราเอาตัวเองเอาความคิดเอาความต้องการของตัวเองเอาอารมณ์ของตัวเองเอาเนื้อหนังของตัวเองไปอยู่ใต้นะครับพระเจ้านั่นเองนะครับ แล้วทีนี้ ในยากอบบทที่4ข้อ6กล่าวไว้ว่านะครับพระองค์ได้ทรงประทานพระคุณเพิ่มขึ้นอีก แล้วพระองค์ก็ในพระวจนะก็กล่าวด้วยว่าพระเจ้าทรงต่อสู้ผู้ที่หยิ่งจองหองแต่ทรงประทานพระคุณแก่คนที่ใจถ่อม เราอยากจะเป็นคนที่ได้พระคุณเพิ่ม หรือเปล่า ถ้าเราอยากได้พระคุณเพิ่ม สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือความถ่อมใจ ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะครับเป็นเรื่องเล่าสนุกๆนะครับ มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อป๋อง นะครับเด็กชายป๋องเนี่ย นะครับไม่มีใครชื่อป๋องใช่ไหมในนี้เด็กชายป๋องเนี่ยถ้าทางบ้านชื่อป๋องผมก็ไม่ได้กล่าวถึงคุณนะ เด็กชายป๋องเนี่ยเป็นเด็กพิเศษนะครับเด็กชายป๋องเนี่ยนะครับ มักจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นป๊อปคอร์น นะครับแล้วก็ตอนที่เขาอยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับเขาก็จะแบบ ระวังนกเดี๋ยวนกมันจะมาจิกนะครับ แล้วเขาเวลานกบินผ่านมาเขาก็เอามือปัดๆนะครับคนก็จะถามเขาว่าเอ้ยป๋องเป็นไรอะไรอย่างเงี้ย ป๋องเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวนกมันมาจิกเพราะว่าเขาเข้าใจว่าตัวเองเป็นป๊อปคอร์นมาตลอดนะครับ แล้ววันหนึ่งนะครับก็ทางบ้านก็ส่งป๋องเข้าไปรักษานะครับที่ โรงเรียนพิเศษนะครับ หลังคาแดงนะครับ โรงเรียนเนี้ยเขาก็บำบัดนะครับคุณหมอเข้ามาบอกว่า เนี่ยป๋องไม่ใช่ป๊อปคอร์นนะไหนพูดพร้อมกันซิป๋องไม่ใช่ป๊อปคอร์น พูดสิฮะ ป๋องไม่ใช่ป๊อปคอร์น พูดอีกทีนะครับป๋องไม่ใช่ป๊อปคอร์น โอเคนะครับเนี่ยเขาก็รู้ตัวเองแล้วว่าเขาไม่ใช่ป๊อปคอร์นเนี่ยหมอก็พยายามจะบอกกับเขาตลอดเวลาว่าเขาไม่ใช่ป๊อปคอร์นนะครับผ่านไป3เดือนนะครับก็ปรากฏว่าหมอก็ถามซ้ำทุกวันเลยนะครับว่าอ้าวป๋องตกลงป๋องเป็นอะไรป๋องไม่ใช่อะไรนะ ตอบพร้อมกันสิฮะ ใช่ครับป๋องไม่ใช่ป๊อปคอร์นเพราะฉะนั้นป๋องเข้าใจแล้วนะว่าป๋องไม่ใช่ป๊อปคอร์นแสดงว่าป๋องหายแล้วนะครับ วันสุดท้ายนะครับของการบำบัดนะครับที่โรงพยาบาลหมอก็มาส่งนะครับป๋องก็รู้สึกแม่รู้สึกแบบไปลาคุณหมอไปลาพยาบาลนะครับหมอก็ผูกพันนะฮะพยาบาลก็ผูกพันป๋องมากเนี่ยอยู่มา3เดือนแล้วก็ อย่ากลับเข้ามาอีกนะ รู้แล้วนะว่าป๋องไม่ใช่ป๊อปคอร์นนะ ไหนพูดที่ป๋องไม่ใช่อะไรนะ ป๋องไม่ใช่ป๊อปคอร์นป๋องรู้ตัวแล้วนะเพราะฉะนั้นนะครับ เขาก็ไปส่งป๋องที่หน้าโรงพยาบาลนะครับพอบอกอ่ะป๋องงั้นป๋องกลับบ้านได้นะครับระหว่างที่ป๋องกำลังเดินออกไปจากโรงพยาบาลนะครับป๋องก็เดินออกไปสักพักป๋องก็เห็นนกตัวหนึ่งป๋องก็เอามือแบบปัดๆนะครับหมอก็สงสัยว่าเอ้ยนี่รักษาหายแล้วนี่ป๋องมันรู้แล้วป๋องไม่ใช่ป๊อปคอร์นทำไมมันยังอย่างนี้อีกป๋องก็วิ่งกลับเข้ามาในโรงพยาบาล นะครับป๋องก็วิ่งกลับเข้ามาในโรงพยาบาล หมอก็ถามเอ้าป๋องรู้แล้วไม่ใช่เหรอป๋องไม่ใช่ป๊อปคอร์น นะครับ ป๋องก็ตอบว่าป๋องน่ะรู้แล้วว่าป๋องไม่ใช่ป๊อปคอร์นแต่คนอื่นน่ะมันไม่รู้อ่ะไอ้นกมันไม่รู้ว่าป๋องมันไม่ใช่ป๊อปคอร์น งงไหม <laughs> หลายๆครั้งเนี่ยครับ เราสามารถที่จะศึกษาได้นะครับ เชื่อไหมว่าเรามีความเป็นป๋องเกือบทุกคน เรามีความเป็นป๋องอยู่ ในตอนที่คุณเนี่ย ไม่ฟังเสียงคนอื่น ในตอนที่คุณ คิดแล้วก็หลูบความคิดของคุณเอง เกี่ยวกับตัวคุณเองเกี่ยวกับสถานการณ์ที่คุณกำลังมองอยู่เกี่ยวกับคนรอบข้างเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวคุณ แล้วคุณก็ไม่ได้เอะใจเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดก็ได้ นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่ายังไง ในเวลานั้นเนี่ย สิ่งที่คุณต้องการที่สุดก็คือ คุณต้องการ การรู้ตัว นะครับ แล้วพระเจ้าหลายๆครั้งพระองค์ก็ทรงเข้ามาเปิดเผยด้วยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ผ่านทางพระวจนะของพระองค์ให้ความสว่างกับคุณ แต่ในเวลานั้น คุณได้เชื่อมั่น ตัวคุณเองเยอะมาก เยอะเกินกว่าพระวจนะ จะสามารถทำอะไรกับคุณได้ คุณวางตัวเองสูงไว้มากนะครับคุณก็เลยมองว่าตัวเองเป็นป๊อปคอร์นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมาก นะครับ ในขณะที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ข้างนอกนะครับ เราเชื่อใครมากที่สุดรู้ไหมครับ ใครที่เราเชื่อมากที่สุด ตัวเราเอง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเราอยู่กับตัวเองมา20 ปี30 ปี40 ปี และเราก็ลืมไปว่าเรา ไม่ได้รู้ทุกอย่าง แต่เราดันเชื่อตัวเราเอง ในขณะที่พระวจนะบอกอีกอย่างหนึ่ง แต่เรา บอกอีกอย่างหนึ่งแล้วเราก็เชื่อตัวเองเพราะฉะนั้น กุญแจที่สำคัญที่ทำให้เราสามารถที่จะมีความรู้ตัวได้คือเราต้องฝึก คุณต้องฝึกที่จะมีความรู้ตัวนี้ในพระวจนะกล่าวไว้ว่าให้เราเติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเราจะไม่ทำตามความต้องการฝ่ายเนื้อหนังนั่นหมายความว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเข้าหาพระเจ้าและพระองค์จะทรงเปิดเผยและให้ความสว่างกับเราและเราต้องเตือนตัวเองและบอกตัวเองอยู่เสมอเช่นเดียวกัน ซึ่งนี่คือการฝึกฝน นะครับไม่มีใครที่สามารถที่จะรู้ตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องบอกตัวเองหรือไม่ได้ผ่านการฝึกฝนอะไรมาเลย เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้สิ่งที่เราต้องการคือ การที่เราอยากจะมีชีวิตที่ เหมือนองค์พระเยซูคริสต์มีสันติสุขมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นชีวิตที่ได้รับการจัดเตรียมทุกๆด้านทุกๆประการนั่นหมายความว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องทำตามพระวจนะแต่อะไรที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะทำตามหรือไปถึงพระวจนะได้ นั่นเป็นเพราะว่าเรา เย่อหยิ่งจองหอง เราทะนงตัวเกินไปเราฟังเสียงตัวเองมากเกินไป ในขณะที่พระองค์ทรงบอกว่าเราควรที่จะ ถ่อมใจ เรารับฟังในสิ่งที่ พระวจนะกล่าวไว้นะครับเพราะฉะนั้น พระคุณ สิ่งการที่เราจะได้พระคุณและการที่เราจะได้พระคุณเพิ่ม พระคุณเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้มีชัยเหนือ สิ่งต่างๆได้มีสุขภาพที่แข็งแรง พระองค์ทรงให้พระคุณ ให้กับเรา แต่เราจะไม่สามารถที่จะได้พระคุณถ้าเราไม่ถ่อมใจ แต่เราจะได้สิ่งตรงข้ามคือเราจะถูกพระเจ้าต่อต้าน แล้วการที่เราถูกเคยถูกใครต่อต้านบ้างไหมฮะ แล้วถ้าพระเจ้าต่อต้านเราเป็นอะไรที่ ไม่สนุกเลยนะครับ เราจะได้รับพระพรได้ยังไง ถ้าพระเจ้าต่อต้านคุณ และในข้อต่อมานะครับ ในข้อ7ถึงจะบอกว่าท่านทั้งหลายจงน้อมใจ ยอมฟังพระเจ้า นะครับ จงต่อสู้กับมารและมันจะหนีท่านไป การที่เราเอาตัวเอง อยู่ใต้พระเจ้า แล้วพระองค์ทรงบอกว่าเราเป็นพระกายของพระองค์มีองค์พระเยซูคริสต์เป็นศีรษะถูกไหมครับนั่นหมายความว่าแล้วพระองค์ทรงปราบสิ่งสารพัดอยู่ใต้ องค์พระคริสต์เรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่าถ้าเรายอมจำนน ต่อพระเจ้าเราได้ให้พระองค์ทรงอยู่เหนือชีวิตเราเรียบร้อยแล้ว และมารอยู่ใต้เรา แต่ถ้าเราไม่ยอมจำนนกับพระเจ้า เราไม่ยอมจำนนต่อพระวจนะของพระองค์พระเจ้าไม่สามารถที่จะปกป้องคุณได้ เพราะมาร สามารถคุณ เราไม่สาม มารก็จะหาช่องทางมาลักฆ่าและทำลายคุณ ถามว่าเพราะอะไรมารถึงสามารถที่จะหาช่องทางมาลักฆ่าและทำลายคุณได้ถ้าเราได้เรียนตอนเช้าที่พี่ชันชิตได้ อธิบายว่าจริงๆมันคือเนื้อหาหรือเรื่องที่เป็นเรื่องเดียวกันเลย ก็คือว่าการปกป้องของพระเจ้าพระองค์ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับเพราะ เราไม่ยอมจำนนต่อพระองค์เราไม่ยอมที่จะเอาตัวเองอยู่ใต้บังคับของพระองค์ ซึ่งจริงๆแล้วในข้อนี้ก็คือว่า ผู้ที่จะทำให้เราจำนนไม่ใช่พระเจ้าด้วยซ้ำ ในพระคัมภีร์กล่าวไว้ว่ายังไงฮะ กล่าวไว้ว่า เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงน้อมใจ ยอมต่อพระเจ้า ใครต้องยอมต่อพระเจ้าเองฮะ เราทุกคนพระเจ้าจะไม่ทำให้เรายอมจำนนต่อพระองค์ พระองค์อาจจะเปิดเผยพระองค์อาจจะ ให้ความสว่างกับเราพระองค์ ให้เราสามารถที่จะมีกำลังนะครับในการที่จะทำสิ่งต่างๆตามพระวจนะของพระองค์แต่เราต้องตัดสินใจเองที่จะยอมเพราะถ้าเราไม่สามารถที่จะตัดสินใจเองได้พระองค์จะไม่ทรงทำและผู้ที่บังคับคุณพยายามที่จะอยากควบคุมคุณไม่ใช่พระเจ้าแต่ตรงกันข้าม มาร ต่างหากที่ต้องการที่จะควบคุมชีวิตของคุณต้องการที่จะเข้ามา บงการชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าจะไม่ทรงทำแต่หน้าที่ของเราคือเราจะต้องยอม จำนนต่อพระเจ้าเอง นะฮะ อ่ะทีนี้ อันนี้ผมได้เกริ่นนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวข้อพระคัมภีร์หลักที่เราจะใช้ก็คือลูกาบทที่15ข้อ11ถึง32นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้เลยนะครับเพื่อการประหยัดเวลานะครับก็จะเป็นเรื่องราวของบุตร2คนนะครับบุตรชายคนแรกกับบุตรชายคนที่2นะครับ มีบุตรชายสองคนนะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเลยแล้วกันนะฮะ พระองค์ตรัสว่าชายคนหนึ่งมีบุตรอยู่สองคนบุตรคนเล็กพูดกับบิดาว่าบิดาเจ้าข้าขอทรัพย์ที่ตกเป็นส่วนข้าพเจ้าเถิดบิดาจึงแบ่งสมบัติให้กับบุตรทั้งสองต่อมาไม่กี่วันบุตรคนเล็กนั้นก็รวบรวมทรัพย์ทั้งหมดแล้วก็ไปเมืองไกลและได้ผลาญเงินของตนที่นั่นด้วยการเป็นนักเลงนะครับ อยากให้สังเกตด้วยนะฮะเมื่อใช้ทรัพย์ทั้งหมดแล้วก็เกิดการกันดารอาหารยิ่งนักทั่วเมืองเขาจึงขัดสนเขาก็ไปอาศัยอยู่กับชาวเมืองคนหนึ่งนะครับแล้วคนนั้นก็ให้เขาไปเลี้ยงหมูที่ทุ่งนาเขาใคร่ที่จะอิ่มท้องด้วยฝักถั่วที่หมูกินนั้นแต่ไม่มีใครให้อะไรเขากินเมื่อเขารู้สึกสำนึกตัวแล้วจึงพูดว่าลูกจ้างของบิดาเรามีมากนักยังมีอาหารกินอิ่มและเหลืออีกส่วนเราจะมาตายที่นี่เพราะอดอาหาร จำเราจะลุกขึ้นไปหาบิดาและพูดกับท่านว่าบิดาเจ้าข้าข้าพเจ้าได้ผิดต่อสวรรค์และผิดต่อท่านด้วยข้าพเจ้าไม่สมควรที่จะได้ชื่อว่าเป็นลูกของท่านขอท่านให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนลูกจ้างของท่านเถิดเมื่อเขานึกอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะเขาก็ลุกไปหาบิดาของเขาที่อยู่เมืองไกลบิดาแลเห็นเขาตั้งแต่ไกลนะครับเขากำลังเดินเข้ามาก็เกิดความเมตตาบิดาจึงวิ่งออกไปหาและกอดคอจูบเขานะครับฝ่ายบุตรนั้นจึงกล่าวแก่บิดาว่าบิดาเจ้าข้าข้าพเจ้าได้ผิดต่อสวรรค์และผิดต่อท่านข้าพเจ้าไม่ควรที่ได้ชื่อว่าเป็นลูกของท่านอีกต่อไปแต่บิดาสั่งบ่าวของตนว่าจงรีบเอาเสื้ออย่างดีที่สุดมาสวมให้เขาเอาแหวนสวมนิ้วกับเอารองเท้าสวมให้เขาจงเอาลูกวัวอ้วนพีมาฆ่าเลี้ยงกันเพื่อความรื่นเริงเถิดเพราะว่าลูกของเราคนนี้ตายแล้วแต่กลับเป็นอีกและหายไปแล้วและเราได้พบกันอีกเขาทั้งหลายต่างมีความรื่นเริงยินดีอันนี้คือบุตรคนเล็กนะครับ ภาพตัดมาฝ่ายบุตรคนโตนั้นกำลังอยู่ในทุ่งนาง่วนกับการทำงานเลยเมื่อเขากลับมาใกล้ตึกแล้วนะครับก็ได้ยินเสียงมโหรีเต้นรำเขาจึงเรียกบ่าวมาถามว่าเขาทำอะไรกันบ่าวจึงตอบว่าน้องของท่านกลับมาบิดาได้ให้ข้าวลูกวัวอ้วนพีพอลูกได้กลับมาโดยสวัสดิภาพฝ่ายพี่ชายก็โกรธเกรี้ยวนะครับไม่ยอมเข้าไปพูดง่ายๆว่างอนอยู่นั่นเองนะครับบิดาจึงออกมาชักชวนเขาแต่เขาบอกบิดาว่าดูเนี่ยข้าพเจ้าได้ปรนนิบัติท่านมากี่ปีแล้วและมิได้ละเมิดคำบัญชาของท่านสักข้อหนึ่งแม้แต่ลูกแกะสักตัวหนึ่งท่านยังไม่เคยให้ข้าพเจ้าเลยเพื่อจะได้เลี้ยงกันไปที่รื่นเริงกับเพื่อนฝูงข้าพเจ้าแต่เมื่อลูกคนนี้ผู้ได้ผลาญสิ่งเลี้ยงชีพของท่านโดยคบหญิงชั่วมาแล้วท่านได้ยังฆ่าลูกวัวอ้วนพีให้กับเขาบิดาจึงตอบว่าลูกเอ๋ยอยู่กับเจ้าอยู่กับเราเสมอและสิ่งของทั้งหมดของเราก็เป็นของเจ้าแต่สมควรที่เราจะได้รื่นเริงและยินดีเพราะน้องเจ้าคนนี้ตายแล้วแต่กลับเป็นขึ้นมาอีกหายไปแล้วแต่ได้พบกันอีก นะครับเรื่องนี้มีข้อสังเกตนะครับอย่างที่บอกมีอยู่สองคนนะครับคนแรกผิด ด้านอะไรด้านทัศนคตินะครับ ขอโทษนะคนแรกผิดในเรื่องของการกระทำตามใจเนื้อหนังนะครับส่วนคนที่สองเนี่ยก็คือ มีความเข้าใจผิดแล้วก็มีทัศนคติที่ผิดนะครับ ทัศนคติเนี่ยมันส่งผลออกมา ในชีวิตของเราเราสามารถที่จะเห็นได้นะครับ คน ที่เขาคิดอย่างไรนะครับเขาก็ปฏิบัติออกมาอย่างนั้นนะครับเราสามารถรู้จักต้นไม้ได้ด้วยผลของมันนะครับผลก็คือ การกระทำหรือการแสดงออกนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นทัศนคตินะครับจึงเป็นตัวจริงของเรา การที่เรามุ่งปรับที่ทัศนคติมันจะทำให้เราสามารถที่จะอยู่ ได้อย่างง่ายขึ้นและยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราสามารถปรับทัศนคติให้ตรงกับพระวจนะได้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างง่ายขึ้นเยอะนะครับ สังเกตนะครับ ผู้ที่ถ่อมใจเนี่ย จะเป็นผู้ที่ยอม นะครับจะเป็นผู้ที่หาทางปลองดองจะเป็นผู้ที่หาทางให้เกิดสันติสุขจะเป็นผู้ที่ ถึงแม้ว่าตอนนั้นนะครับเขาอาจจะคิดแตกต่างเขาอาจจะไม่เห็นด้วยแต่เขาเลือกที่จะยอมและให้เกิดการปลองดองขึ้นนะครับเขาเลือกที่จะเดินในความรักนั่นเองแล้วเขาเลือกที่จะทำอย่างไรก็แล้วแต่ ให้ทุกอย่างคลี่คลายและจบลงได้ด้วยดีนะครับตามพระวจนะของพระเจ้านะครับ แต่ผู้ที่ตรงกันข้ามนะครับผู้ที่ เย่อหยิ่งนะครับ มักจะนะครับหลายๆครั้งนะครับสำคัญตัวเองผิด นะครับเราสังเกตที่พี่ชายคนที่เป็นพี่นะครับ สำคัญตัวเองผิดนะครับ มีไหมว่าหลายๆครั้งเนี่ยที่เรากำลังจะมีปัญหากับใครนะครับจริงๆมันง่ายนิดเดียวกับการที่ว่าถ้าสมมุติว่า เรามีปัญหากับใครเราก็แค่เข้าไปแล้วก็คุยด้วยความรักถูกไหมครับ แต่หลายๆครั้งเรามักจะ มีเสียงข้างในนะครับบอกว่าเฮ้ย ไม่ถูกอ่ะเขาทำอย่างนี้กับเราไม่ถูกทำไมเขาทำแบบนี้กับเราจริงๆแล้ว เราเคยทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้เขาตั้งเยอะนะทำไมเขาไม่เคยมองหรือว่าเข้าใจในสิ่งเหล่านี้หรือ เฮ้ยจริงๆแล้วเราไม่ได้ผิดนะเราไม่ได้ผิดสักขนาดนั้นเขาก็มีส่วนผิด มันจะมีเสียงพวกนี้เข้ามาแล้วก็ยื้อไม่ทำให้เราสามารถที่จะกลับไปคืนดีหรือสร้างความปลองดอง กับคู่กรณีของเราได้ แต่จริงๆมันเป็นอะไรที่มันง่ายมาก ในการที่เราจะสามารถที่ว่า ก็ไม่เป็นไร ทำไมต้องไปนั่งคิดเรื่องพวกนั้นถูกไหมครับ มันไม่ได้เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือเรารีบคืนดีกับคู่กรณี เพราะอะไรเพราะเรารู้ว่าพระวจนะกล่าวไว้อย่างนี้แค่นั้นเอง แล้ว เราดำเนินในความรัก ถูกไหมครับเราสามารถที่จะ กล่าวหรือว่าพูดคุยหรือว่า ทำความเข้าใจนะครับให้ได้เร็วที่สุดเพื่อให้สภาพจิตใจของเราเนี่ยมันกลับไปสู่สภาพปกติให้ได้เร็วที่สุดแล้วเราก็จะไม่เกิดปัญหาอะไรละ นะครับส่วนเรื่องเก่าๆถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ลืมๆกันไปซะนะครับมีอยู่แค่นั้นเอง ความรู้สึกที่ตามมาอย่างที่สองนะครับถ้าสังเกตจากคนที่เป็นพี่ชายก็คือ เขาจะรู้สึกสงสารตัวเอง นะครับการที่เราสงสารตัวเองเคยไหมที่เราเจอปัญหาอะไรบางอย่างหรือเรากำลัง มีอุปสรรคอะไรเข้ามาบางอย่างเรารู้สึกน้อยใจหรือสงสารตัวเองการสงสารตัวเองคือการที่เราไม่ได้เอาตัวเอง ไปอยู่ ใน ความเชื่อนะครับการที่เราสงสารตัวเองเราคิดน้อยใจตัวเองเพราะเรารู้สึกว่าเราคงไม่ได้มีอะไรดีๆกำลังจะเข้ามาหรอก มันก็คือเราก็ขาดความเชื่อนั่นเอง แล้วมันก็คือการที่เรามองมาที่ตัวเอง นะครับมากกว่ามองไปที่คนที่เราควรจะมองมากที่สุดคือใครรู้ไหมฮะ พระเจ้าองค์พระเยซูคริสต์ ในพระวจนะกล่าวไว้ว่าให้เราติดสนิทกับพระองค์เพราะถ้าขาดพระองค์แล้วเราไม่สามารถที่จะทำสิ่งใดได้ให้เราศึกษาให้เราเรียนรู้จากพระองค์พระเยซูคริสต์บอกว่า จงเรียนจากเราเถิดเพราะเราอ่อนน้อมและใจของเราก็สุภาพให้เราเรียนจากพระองค์ นะครับ แล้วเราก็จะเกิดความเห็นแก่ตัวเราจะยึดติดกับสิ่งที่เรามีในวันนี้นะครับเราจะยึดติด อาจจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ลาภยศสรรเสริญซึ่งสิ่งเหล่านี้จริงๆเป็นสิ่งที่มันชั่วคราวและพระเจ้าไม่ต้องการให้เราคิดหรือใคร่ครวญถึงสิ่งที่มันอยู่บนโลกนี้เท่าไหร่เลยพระเจ้าบอกว่าในพระวจนะกล่าวว่าให้เรา คิดถึงสิ่งที่อยู่เบื้องบนมากกว่าที่อยู่บนโลกนี้ เพราะสิ่งที่อยู่เบื้องบนนั้นประเสริฐและยั่งยืนกว่าสิ่งที่อยู่ในโลกนี้มากนักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การยอมจำนนนะครับ จึงเป็นการจัดการเกี่ยวกับทัศนคติของตัวเราเอง เป็นการ ที่เราจะต้องฝืนตัวเราเอง นะครับอย่างที่เรารู้ไปก่อนหน้านี้แล้วว่าการยอมจำนนเนี่ยข้อเท็จจริงก็คือการยอมจำนนแน่นอนไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องของการถูกบังคับไม่ใช่เรื่องของการเห็นด้วยนะครับเป็นเรื่องที่เราจะต้อง ฝืน นะครับมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ในขณะที่เรากำลังฝืนอยู่นะครับตรงนั้นจะเป็นจุดที่ทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้การที่เรา พระเจ้าในพระวจนะกล่าวไว้ว่าพระองค์จะทรงปรับปรุงเราอยู่ชั่วขณะหนึ่ง แล้วเมื่อถึงเวลาแล้วพระองค์จะทรงยกชูเราขึ้น พระเจ้าต้องการยกชูชีวิตของเราทุกๆคนขึ้นไปสู่จุด นะครับที่จะสามารถที่จะให้คนอื่นหลายๆคนบนแผ่นดินโลกเขามองกลับมาที่ตัวคุณเอง แล้วมองว่าเฮ้ยนี่ไงคนที่เป็นคริสเตียนนี่ไงคือเกลือและแสงสว่างนี่ไงมันจะต้องเป็นอย่างนี้ นี่คือจุดที่เราควรจะไป แต่ในวันนี้ถ้าเราไม่ยอมนะครับที่จะ จำนนต่อพระวจนะของพระองค์เราไม่สามารถที่รับการเปลี่ยนแปลงเพราะเรายกตัวเองยกอีโก้ตัวเองยกความคิดเห็นของตัวเองนะครับเรามีความเป็นป๋องเยอะมาก จนเกินกว่าที่พระเจ้าจะสามารถที่จะปรับปรุงคุณได้ แล้วท้ายที่สุดนะครับเราก็จะเป็นคริสเตียน แบบแกลนๆไปเรื่อยๆนะครับแต่สิ่งที่เราต้องการสุดท้ายที่ทุกคนในโลกในคริสเตียนที่มาเชื่อเป็นคริสเตียนต้องการคือชีวิตที่มีสันติสุขชีวิตที่ครบบริบูรณ์ชีวิตที่ได้รับการจัดเตรียมชีวิตที่ได้รับพระพรชีวิตที่มีสุขภาพดีไม่ใช่หรือสิ่งเหล่านี้คือพระคุณและพระองค์จะทรงประทานพระคุณและสิ่งเหล่านี้มาให้กับเรา ผ่านทางการที่เรายอมถ่อมใจและฟังพระองค์ ฟังเงื่อนไขของพระองค์และรับการเปลี่ยนแปลงใหม่เพื่อให้เราสามารถที่จะไปจุดที่พระองค์จะสามารถที่จะ ยกชูเราขึ้นมาและวันที่พระองค์ทรงยกชูเราขึ้นมามักจะเป็นวันที่เราจัดการกับเนื้อหนังของเราด้านนั้นๆได้เสร็จเรียบร้อยแล้วและในขณะที่คุณกำลังรอสิ่งใดอยู่ อยากให้ลองกลับมา อธิษฐานและถามพระองค์ดูว่าพระเจ้าลูกมีสิ่งใดที่ลูกควรจะต้องยอมจำนนต่อพระองค์ไหมเรื่องใดที่ลูกควรจะต้องเปลี่ยนแปลง ลูกยอมแล้ว เพราะลูกขี้เกียจเสียเวลา แล้วมันจะทำให้ชีวิตลูกไปไกลได้กว่านี้ และมีสันติสุขในพระองค์วันนี้เดี๋ยวเราให้มาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ในบ่ายวันนี้นะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะทรงเปิดเผยให้กับเราและรู้ว่าสิ่งใดที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงใหม่ในเรื่องของทัศนคติเพื่อลักษณะนิสัยของเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่โดยพระวจนะของพระองค์ลูกขอเป็นผู้ที่ฟังและกระทำตามเพราะลูกรู้ว่าพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีให้กับลูกและพระองค์ต้องการที่ยกชูลูกเพื่อที่จะนำคนอีกมากมายที่จะมารู้จักพระองค์และไม่ใช่เพียงเท่านั้นพระองค์ทรงรักลูกพระองค์ทรงเป็นเหมือนบิดาผู้ที่ ประเสริฐยิ่งกว่าบิดาบนแผ่นดินโลกและพระองค์ต้องการให้ลูกของพระองค์ทุกคนได้ของดีของดีที่สุดของที่ล้ำเลิศของที่มาจาก สวรรค์ของที่ไม่ได้แฝงความเศร้าโศกเสียใจมาด้วยข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายจะฉลาดพอที่จะรู้เท่าทันกลโกงของมารที่มันจะเข้ามาเพื่อลักฆ่าและทำลายและดึงชีวิตข้าพระองค์ออกและข้าพระองค์จะไม่มี อุปนิสัยเหมือนมารซาตานที่เป็นผู้ที่หยิ่งจองหองและจะถูกพระองค์ทรงต่อต้านขอบคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์อยู่ในพระคุณของพระองค์และเป็นพระคุณที่สมบูรณ์และเป็นพระคุณที่บริบูรณ์และจะช่วยเราให้เราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนานาประการได้ลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะทรงเปิดตาใจของลูกและให้ลูกรับรู้ว่าลูกยังขาดตกบกพร่องสิ่งใดและลูกควรจะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงสิ่งใด ลูกสรรเสริญและขอบคุณพระองค์และขอถวายพระเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอบคุณมากครับ